Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะเคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft Lucky Build นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ในวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะมีให้สร้างอะไรกันบ้างนะ โอเค มี KNcrazy นะคะ ยังไม่ออกสักทีเนาะ เพราะว่ายังสุ่มไม่เจอเลยนะคะ แล้วก็มีเซเลอร์มูนค่ะ หมี หมา โดเรมอน ไดโนเสาร์นะคะ ฉลาม ฮาร์ลีควินนะคะ แล้วก็สติชนั่นเองนะคะ โอเค พี่ขวัญพร้อมสุ่มแล้วนะคะ โอม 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 จงได้จงโดน ไม่รู้จะได้อะไรนะคะ ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ อึ๊บ ดูแป๊บ โอ้ โดเรมอนนะคะ โดเรมอน มอน มอน โดเรมี มี มี ชิซุกะ กะ กะ อ่ะ มันร้องไงต่อนะจำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ได้สร้างโดเรมอนนั่นเองนะคะ มาดูตรงนี้กันก่อนนะคะ พ่อค้าโหดนั่นเองนะคะ พี่ขวัญได้เพิ่มแอปเปิลทองไปแล้วนะคะ มีแบบเป็น Golden Apple แบบอย่างดีใช่ไหมกับ Golden Apple ธรรมดานั่นเองนะคะ อย่างดีก็คือ 2 เพชรนะคะ อย่างธรรมดาคือ 1 เพชรนั่นเองนะคะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปเปิด Lucky Block สุ่มกันเลยดีกว่านะคะ พร้อมแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึง ยัง game mode อยู่เลยนี่นา โอเค game mode 0นะคะ มาเปิดเลย ฟุบ อะ Lucky Villager อะมาทำไมเนี่ย อุ้ย เป็นถังลาวากับถังนมมานะคะ อุ้ย มีดาบแล้วค่ะ มาสิ monster ตัวไหนมา ฉันจะฟันให้หัวแตกเลย เฮ้ยโอ้ โอเคค่ะ ได้เบคอนมาแล้วนะคะ เก็บค่ะ ชึบ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นเพชรจาก part ที่แล้วนั่นเองนะคะ เหลือ 47 เม็ดนั่นเองนะคะ ก็เยอะอยู่นะ จริงๆ part นี้ก็ได้นิดหน่อยก็น่าจะโอเคมั้ง ไม่แน่สิ เพราะว่าโดเรมอนไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะทำใหญ่ขนาดไหนเนาะ เปิดต่อเลย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห ดูของแต่ละอย่างดิ โอ้ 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 โอเคค่ะ ได้มาโร่มานะคะ เอ้ย เปิดไกลๆแป๊บ อันนี้ โอ้โห เห็ดอีกแล้ว ฉันได้เห็ดมาเยอะ อ้า ฉันได้เห็ดมาเยอะมากเลยนะ โอ้โห ตุ้มตาม ตุ้มตาม มียาด้วยค่ะ ยาอะไรบ้างเนี่ย ยา weakness นะคะ night vision โอ้ ยา night vision นะคะ อะไรอ่ะ เพชรหายไปไหนหมดคะ ขอเพชรหน่อย โอ้โห ได้ stick มาเพื่ออะไร อุ๊ย โอเค Ender Pearl นะคะ Ender Pearl แลกได้นะคะ เก็บไว้ก่อน เชิบ เปิดต่อ อึ๊บ โอ้ย ซอมบี้ยักษ์ค่ะ ซอมบี้ยักษ์ ไม่ ซอมบี้อย่าทำร้ายเขา อย่านะซอมบี้ ไม่งั้นแกจะโดน นี่ นี่แน่ <laughs> โอ้ฉันร้อนไม่ไหวแล้ว ดับที ดับที โอ้ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ เดี๋ยวฉันดับให้นะ แป๊บนึง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ อ้าว ฉันดับให้ โดนไหมเนี่ย โอ้โห คืนดีกันเนาะ ฉันอุตส่าห์เอาน้ำดับไฟให้เธออะก็ได้ คืนดีกัน ฉันจะไม่ตีเธอ โอเคแล้วนะ สัญญาแล้วนะ ห้ามตีนะ โอเค <laughs> น่ารักมากเลยนะคะเขาไม่ตีเราด้วยจริงด้วยอ่ะดูดิเขาไม่ตีพี่ขวัญน่ะเฮ้ยเป็นไปได้อ่ะ เฮ้ยดูดิ เขาไม่ตีพี่ขวัญเหมือนเขากลัวพี่ขวัญนะ <laughs> ไหนเธอบอกว่าเธอจะไม่ตีฉันไงเปิดอุ้ย ของดีไปไหนหมดโอ้ มีทองกับมี emerald แล้วนะคะตอนนี้แต่ว่าเรายังไม่มีที่ขุดค่ะ ต้องหาที่ขุดก่อนนะ เฮ้ยเปิดกล่องนี้ก่อนละกันนะ ชุบ อะไรอ่ะ โอเค ได้เบียร์คอนมาอีกแล้วนะคะเก็บเก็บเอ้ยเธอไม่ต้อง เราคืนดีกันแล้วนะไม่เอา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  ไปไกลฉัน โอ้ย ของจ๋าเพชรไปไหนหมดจ๊ะ อันนี้เป็น lucky potion นะคะ40 speed นะคะ4 max โอเคกินแป๊บหนึ่งนะนี่บอกเลยว่าฉันเทพปึ๊บ ว้าไม่ได้อีกแล้วโอ้โห โอ้ยโอเคค่ะได้ที่ขุดมาแล้วค่ะ เปิดได้ที่ขุดเพชรนะคะถือว่าดีงามนะคะเราจะได้ไปขุดเลยเนาะไม่ได้ร่อนมาแลกเลยอ่ะโอ้ยแย่แย่แย่ เพชรยังไม่โผล่เลยนะคะเนี่ยเปิดไปประมาณ10กว่ากล่องแล้วมั้ง เฮ้ย part นี้สงสัยจะดวงไม่มีนะคะ แย่จริงๆเลยนะเก็บเก็บเก็บโอเค เปิดกล่องนี้ได้เลย Lucky Villager จะเยอะอะไรขนาดนั้น ใส่ชุดแป๊บ นี่เปิดเลยโอ้ยฟองน้ำมือเปิดโอ้โอเคเลยนะคะได้บันทองมาแล้วเนาะเชิบเก็บไว้ เฮ้ยเมื่อไหร่จะเจอเพชรอ่ะโอ้โหน้องแมว เพชรออกเถอะนะอยากเจอจริงๆวู้ Nether Star ก็ยังดีนะคะแต่ว่าอยากได้เพชรอ่ะขอเพชรเถอะนะ ขอเพชรโอ้โห โอ้ย ของแต่ละอย่างนี่แบบว่าจะร้องไห้นะคะอะไรก็ไม่รู้นะคะ อยากได้เพชรแต่ทำไมไม่ได้เพชรเนี่ยอึ๊บโอ้ยเบียร์คอนอีกแล้วนะคะ เบคอน ชุบโอเค โอ้ยขอเพชรเถอะกล่องนี้ขอเพชรขอเพชรชุบอ้า มันต้องอย่างนี้ดิโอ้ ในที่สุดเราก็ได้เพชรแล้วนะคะได้มา13ก้อนเองโหแยกไว้ตรงนี้เนาะโอเคชึบเรียบร้อยเปิดต่อนะคะอุ้ย เป็น EXP นะคะขอเพชรขอเพชรโอ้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  ตุ้มตามตุ้มตาม creeper ตุ้มตามโอ้ยเพชรเพชรเพชร เพชรเพชรเพชรอุ้ย ก็ยังดีค่ะแอปเปิลทองค่ะจัดมาค่ะ เปิดเปิดอ้า อุ้ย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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พี่ขวัญจะต้องทำการขุด ขุด แล้วพี่ขวัญจะต้องกระดึบไป กระดึบไปเร็ว กระดึบไป โอเค ถือว่าเรารอดนะคะ โอ้เยี่ยม GG เราจะขึ้นยังไงอะอย่าบอกต้องขุดแบบนี้ขึ้นไปอะ <laughs> โคตรลำบากเอาจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะไม่ game mode เราจะขึ้นไปแบบสามัญชนธรรมดา ไม่ใช่ game mode สิ เราจะไม่ตายนะคะ เพราะว่าเรายังมียา lucky potion อยู่นะคะ เราอยากใช้มันนะคะอุ้ยลึกมากอะ แสงสว่างสักทีสิ แสงสว่าง ยังไม่ถึงเลยอะเราจะต่อขึ้นแบบนี้น่าจะง่ายกว่าปะ ถึงยังอะ อึ๊บ โอ้โห อีกเยอะเลยนะคะ ยังไม่ถึงอีกเอ้ยขึ้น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 โอเค ถึงแล้ว โอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้นะคะโอ้ TNT โอเคแลกได้นะคะ เก็บ TNT ก่อนนะคะแลกได้เนาะเฮ้ยกว่าจะขึ้นมาได้ โอ้มันต้องอย่างนี้ดิ เออ มันต้องเจอแบบนี้นะคะ เจอแบบนี้สักแบบ10กล่องนี่แบบพี่ขวัญรวยเลยนะ <laughs> เจอแบบนี้สัก10กล่องสิ พี่ขวัญชอบนะ เพราะว่าเราได้ทั้งทองนะคะ แล้วก็ยังได้ lucky block เพิ่มอีกด้วยนะ ใช่ เป็น lucky สุ่มนะคะ ก็ต้องมาสุ่มกันอีกทีว่าจะโชคดีโชคร้ายอะไรอีกเนาะ เฮ้ยก็จัดว่าดีงามพระราม7นะคะ โอเค เราจะเปิดในนี้กันก่อนแล้วกันเนาะ เออ <gasps> OMG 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 ทำไมรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงไม่ตาย <laughs> เพราะฉันกินยา lucky potion อยู่ไงล่ะไงเป็นไง ฉันไม่ตายง่ายหรอกแป๊บนึงฉันดับ ไฟตัวเองแป๊บ นี่ร้อนใช่ไหม โอเคค่ะ ปลอดภัย เอ้าหูกล่องหายไปตั้ง3กล่องเลยอะแย่อะอันนี้ได้อะไร อันเมื่อกี้ได้อะไรอะอานม้าเหรอ ใช่เหรอ อ๋อ เมื่อกี้ได้ไข่มังกรนะคะ โอ้แย่มากๆเลยนะคะ ไม่น่าเลือกเปิดกล่องนี้ก่อนเลยอะรู้สึกแย่อะ มันกินไปตั้ง3กล่องแน่โอ้ยโอ้โห แล้วดูดิ แต่โอ้ อ้ายไปไกลๆโอ้โห แฟนคลับลุมล้อมแฟนคลับลุมล้อมค่ะเออ my god GG ไปออกไป เยอะมากอะ แบบว่าใครรอดได้นี่แบบโคตรปาฏิหาริย์นะ คือมันเยอะมาก <laughs> เยอะจริง โอ้ยโอ้ยกล่องสุ่มจะหมดแล้วอะยังไม่ได้เพชรเลยนะเนี่ย ได้ไปแค่นิดเดียวเองอะ โอ้ยเศร้าใจอะ <laughs> ร้องไห้ได้ไหม บัตรวันไหนนะคะ ดวงจะไม่ดีก็คือไม่ดีเลยอ้า นั่นไง ไม่ดีจริงๆ โอ้ยโชคดีนะ โอ้โห 1กล่อง lucky ซ้ายแล้วกันค่ะ <gasps> โอเค โหกล่องขวาแสดงว่าต้องเป็นโชคร้ายแน่นอนนะคะไม่เปิดได้ไหม <laughs> ไม่เปิดได้ไหมไม่อยากเปิดกล่องขวาเลยอะ แต่ไงมันต้องเปิดค่ะต้องเปิดให้หมด อุ้ยอุ้ยอันนี้หลอกโชคดีนะคะเป็น lucky potion อีกแล้วค่ะกินอีกค่ะ นี่เราจะไม่ตายเปิด เปิดอีกโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมรู้สึกวันนี้นะคะเราจะรวยทองนะรวยทองแทนรวยเพชรนะโอ้ ออกออกออก เหมือนมุมกล้องจะแปลกไปนะคะพอกินยาแล้วออก ใครยิงเขาอ่ะเดี๋ยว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 โดนโอ้เห็นไหมรวยทองจริงด้วย <laughs> วันนี้แบบรวยทองรวยทอง นี่โอเคเก็บมาเก็บมา เก็บเก็บโอเคเปิดต่อเลยครับ โอเค โอเคโอเคโอเค แท่ง blaze แลกได้น้ำตาแก๊สแลกได้ ender pearl แลกได้นะคะ Eye of Ender แลกได้ค่ะโอเคพูดรัวมากเปิดโอ้ยกล่องดนตรีเปิดอู้เห็นไหมบอกแล้ววันนี้รวยทองนะ <laughs> รวยทองจริงๆเลยนะ ชึบ คราวนี้นะคะต้องเลือกเปิดดีๆนะอุ้ย creeper อย่า creeper อย่า <gasps> อุ้ย อุ้ยอุ้ยโหเถื่อนกันจังเลยเว้ยเฮ้ย นี่เก็บไปก่อนนะคะ โอเคค่ะเราจะเลือกเปิดกล่องไหนดีกล่องไหนดี ซ้ายก่อนแล้วกัน นี่อู้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคได้ emerald มานะคะ ขอขุดก่อน emerald emerald ขุดขุดโอเคฝั่งนี้มีกล่องไหมมีกล่องนะคะ เก็บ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  แล้วก็มาขุดอันนี้ต่อ หวังว่าจะโชคดีโอเคเป็นกล่อง save นะ Ender Chest ค่ะ Ender Chest วางไว้ตรงนี้เลย เปิดกล่องนี้ <gasps> ได้อะไรขอให้โชคดีไม้เอามาทำไมไม้อะโอ้โห <gasps> โอ้ เยี่ยมรวยทองจริงๆด้วย <laughs> รวยทองรวยทองขอเป็นแบบพีระมิดใหญ่กว่านี้ได้ไหมคะอันนี้เป็นพีระมิดระดับหนึ่งอะค่ะขอพีระมิดอันดับสอง เฮ้ย ทองจะหายปะเนี่ย เอาจริงดิเมื่อกี้คือแบบมันกิน lucky potion ไปนะคะแล้วมันขุดเร็วนะแล้วพี่ขวัญก็ <laughs> ดันไปขุดโดนแล้วมันเป็นระเบิดพอดีอะ โอ้ยทองเราหายปะเนี่ย โอ้ยอย่าให้ทองหายเลยนะขอร้องเถอะ <gasps> นี่ไงบล็อกทอง ได้มากี่อันอะ2บล็อก2บล็อกทองนะที่ขุดแล้วด้วย ที่ขุดฉันอยู่ไหน แวเดี๋ยวที่ขุด ที่ขุดอยู่ไหน อย่าบอกนะว่าที่ขุดหาย no ที่ขุดหายไปนะคะ แล้วก็เราเสียทองไป2ก้อนนะคะ ไม่น่าเลยอะ เฮ้ยไม่น่าพลาดเลยอะจริงๆอะ น้องขอโทษอะแต่ไม่เป็นไรเรามี iron มาแล้วนะคะ เปิดกล่องนี้ก่อนเลยกัน เปิดกล่องนี้ต่อ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะทำไม lucky block มันไม่อยู่ข้างล่างอะ เปิดได้ไหม <gasps> อ้าโอ้ lucky block มันอยู่ข้างล่างแบบนี้นี่เองเหรอโอ้ มันคือวิธีการทำงานของมันแบบนี้เหรอเนี่ยพี่ขวัญเพิ่งรู้เลยเนี่ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเก็บก่อนนะ โอเค เก็บข้างล่างก่อน รู้สึกแบบอยากขุด iron ตรงนี้มากเลยนะคะ ได้ตั้งหลายบล็อกเลยนะ <laughs> เอ้ย ไหนทองอะ เมื่อกี้เหมือนเห็นทองบักๆอันนี้เพชรค่ะ มีเพชร มีทอง มี emerald นะคะ แล้ว iron น่ะ เอ้ย นี่ก็เพชร iron ไม่ได้เหรอ iron อยู่ไหนอ่ะ เอาของไปเก็บนะคะ ของไปเก็บ โอเค เปิดเปิดเปิดฮึบโอ้ย โอเค เบคอน เบคอน เก็บไว้ เปิดต่อไปอันนี้ได้ไร อู้ดอกไม้ฉันไม่ต้องการ อันนี้ละ อู้หู โอเค เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด เก็บไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็ เฮ้ย อันนี้ไงทอง เฮ้ย ทอง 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 ถึงจะเป็นทองแค่เดียวฉันก็ต้องการนะ โอ้ย หมดยังอ่ะ น่าจะไม่มีแล้วมั้ง ไปขึ้น โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่อง กล่องดีก่อนแล้วกันนะ อยากลุ้นของดีก่อนนะคะ เก็บก่อนนะคะ เก็บทองไว้ โอเค กล่องดีกล่องไหนก่อนหน้ากล่องกลางแล้วกันนะคะ กล่องกลางกล่องดี <laughs> ขอเพชร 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 เอาเพชร ไม่เอาฟางจะเอาเพชร เพชรหน่อย เพชรหน่อย ไม่ได้เพชรนะคะ แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็ยังพอแลกได้นะ แต่ว่าใจจริงมันอยากได้เพชรมากกว่า เฮ้ย ไม่ drop เพชรมาให้เลยกล่องสุดท้ายนะคะชอบเพชรไหม <gasps> นี่กล่องดีนะถามจริง มาเรามาเปิดกล่องโชคร้ายกันดีกว่านะคะ ตูดุงกล่องแรกโอ้โหกล่องโชคร้ายดันได้เพชรนะคะ เป็นอะไรที่แบบ <laughs> What the <laughs> มากเลยนะคะ ตามนั้นเลยหูยแต่ว่าพี่ขวัญต้องไปแลกที่ขุดมาใหม่อีกทีนึงเนาะที่ขุดเราหายไปแล้ว พ่อคะเอาที่ขุดมา ขอบคุณนะ เดี๋ยวไปขุดเพชรก่อนนะคะ ขุดเพชรขุดเพชรขุดเพชร ขุดเพชรของเราที่เปิดได้จากกล่องโชคร้าย มันเป็นอะไรที่ OMG มากเลย เฮ้ย เจ้า creeper ไปไกล หวด creeper ก่อนดีกว่าหวด creeper ก่อนดีกว่า ตุ้มก็ตุ้มก็ตุ้มไป จะตุ้มไหม จะตุ้มไม่ตุ้ม ไม่ตุ้มก็หลับไป อย่างนั้นแหละค่ะ โอเค save แป๊บ เปิด <gasps> ชิปหา Wither no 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 พี่ขวัญขอ game mode จัดการมันก่อนนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแลกเพชรกันเลยดีกว่านะคะ โอ้โห ก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันเนี้ย อึ๊บ เอานี้ออกมา นี่แลกได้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 หมดเลยนะคะ โอเคอะ เพชรไว้แล้วก็เดี๋ยวเราแตกเพชรอันนี้ก่อนนะชึบ เฮ้ใส่เข้าไปนะคะ พ่อค้าคะแลกของหน่อยค่ะ <laughs> ของเราเยอะนะคะ ขอแลกหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราขอแลกTNT ก่อนแล้วกันนะคะ ได้มาเป็นทองนั่นเองเนาะ แล้วก็นี่เลย Ender Pearl นะคะ จัดมาค่ะ แต่น่าจะเต็มมากอ่ะ คือได้ Ender Pearl กับทองเยอะมากๆเลยนะ พี่ขวัญรู้สึกแบบพี่ขวัญรวยทองกับ part นี้แต่ไม่ได้รวยเพชรนะ รวยทอง คือทองเยอะจริง โอเค แลกต่อไม่ได้แล้วนะคะ ต่อไปเป็น Eye of Ender นะคะ ว้าว ได้เพชร 15 เม็ดเลยนะ เพราะว่ามี Eye of Ender 15 อันนั่นเองนะคะ จัดมาค่ะ แลกมาให้หมด เฮ้ยมันน่าจะกด shift ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งแลกทีละอันนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นน้ำตาแก๊สนะคะ ได้มา 5 นั่นเอง น้ำตาแก๊สโอเค ต่อไปแท่ง blaze นะคะ แท่ง blaze rod แลกมา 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 โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นแอปเปิลทองค่ะ นี่ โอเค แล้วต่อไปนี้นะคะแอปเปิลธรรมดาได้เม็ดเดียวเนาะ โอเค เฮ้ย เราได้ยินเสียงซอมบี้อะ เฮ้ย ซอมบี้อ้าวอ๋อ มันมืดเหรอ เฮ้ย ซอมบี้อย่าฆ่าเราไม่ นี่แน่ เช้าไปเลย กำลังแลกของอยู่ก็มากวนสมควรแล้วแหละ <laughs> แลกถึงไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวขอให้มันตายก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญตายแป๊บนึง รีบแลกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว creeper ต้องมาตุ้มตูดพี่ขวัญแน่เลยนะ โอเค ครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ โอเค ต่อไปนะคะ เป็น Nether Star ค่ะ มี1นะคะ แล้วก็เบคอนค่ะ เบคอนโหมีตั้ง4เลยนะเนี่ยวันเนี้ย เปิดได้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ โอเค อันนี้ค่ะ ชึบ ชึบ โอเค แลกได้แค่นี้นะคะ แล้วก็แตกทองค่ะหูจะได้เท่าไหร่เนี่ย ชึบ ได้เยอะมากนะ อึ๊บ โอเค มาแลกกันต่อนะคะ พ่อค้ายายหญิง ขอแลกก่อน <laughs> โอเค แลกมา แลกมา แลกไม่ได้แล้วนะคะ ต่อไปเป็นทองนะคะ นี่ หูทองน่าจะได้เยอะอยู่นะ เอิช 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 รวมแป๊บนะ ชึบ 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 โอ้โห จะว่าไปก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย อึบ อึบ โอ้โห ตอนนี้นะคะ มีเพชรทั้งหมด 3 กองนะคะ กับอีก 56 ก้อนนั่นเองนะคะ คิดว่าจะไม่ได้เพชรแล้วนะคะ ก็ได้เยอะอยู่เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ขวัญทำโดเรมอนกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย โดเรมอนโดเรมอนฉันโดนใจแอนแกล้งอีกแล้วอ่ะ ขอของพิเศษหน่อยสิ <laughs> อันนี้นะคะก็คือโฉมหน้าของโดเรมอนนั่นเองนะคะ ที่โดนโนบิตะขอของวิเศษนะคะ ตอนที่นั่งกินโดรายากิอยู่นั่นเองนะคะ ก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นโดเรมอนของพี่ขวัญนะคะ หน้าตาน่ารักมากแบบหน้าตากำลังแบบเหวอฉันกำลังจะกินอยู่แต่แบบเธอมาขอของพิเศษฉันเหรอโนบิตะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นโดเรมอนที่ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเพชรพี่ขวัญจะพอหรือเปล่าเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแลกบล็อกกันเลยดีกว่านะคะ โอเค เอาเพชรมานะคะเอาเพชรมาอึบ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 โหแต่ว่ามีเพชรเยอะเหมือนกันนะคะพี่ขวัญว่ายังไงก็พออยู่แล้วเนาะ <laughs> พี่ขวัญนับมาแล้วนะคะ งั้นเราก็เริ่มที่สีดำกันก่อนเลยค่ะ สีดำนะคะ ใช้ไปทั้งหมด 371 บล็อกนั่นเองนะคะ 371 หาร 64 นะคะ เหลือ 5.7 นั่นเองนะคะ เราต้องแลกมา 6 กองนะคะ สีดำ 6 กอง 1 2 3 6 โอเคค่ะ สีต่อไปนะคะ นั่นคือสีขาวนั่นเองนะคะ สีขาวใช้ไปทั้งหมด 537 บล็อกนั่นเองนะคะ 537 หาร 64 นะคะ ได้ทั้งหมด 8.3 นั่นเองนะคะ โอเค ต้องแลกมา 9 กองนะคะ สีขาว 9 กอง 1 2 3 9 โอเค ครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ สีน้ำเงินใช้ไป 424 บล็อกนั่นเองนะคะ 424 หาร 64 นะคะ จะได้เท่ากับ 6.6 นั่นเองนะคะ โอเค ต้องแลกมา 7 กองนะคะ สีน้ำเงิน 7 กอง 1 2 6 7 โอเค เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีแดงนะคะ สีแดงใช้ทั้งหมด 186 บล็อกนั่นเองนะคะ 186 หาร 64 นะคะ จะได้ทั้งหมด 2.9 โอเค ต้องแลกมา 3 กองนะคะ สีแดง 3 กองค่ะ ชุบ ชุบ โอเค ครบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ น้ำตาลใช้ทั้งหมด 25 บล็อกนั่นเองนะคะ 25 บล็อก โอเค แลกมา 1 กองนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ นั่นคือสีเหลืองนั่นเองนะคะ สีเหลืองนะคะ ใช้ไปทั้งหมด 8 บล็อกนั่นเองนะคะ ใช้ไปน้อยมากค่ะ จริงๆไม่สมควรจะแลกเลย แต่ว่าแลกมาเถอะค่ะ โอเค แลกมาแล้วนะคะวู้ฮู้ขาดตกสีไหนหรือเปล่า โอเค มีดำขาวน้ำเงินแดง น้ำตาลแล้วก็เหลืองนะคะ ไม่มีสีอะไรแล้วค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะ เพชรของเราเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ เหลือเพชรอีก 2 กองกับอีก 12 ก้อนนั่นเองนะคะ ก็จะทบไป part หน้านะคะ มันเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวถ้าเกิด part หน้านะคะ เปิดได้เพชรเยอะอีกนะคะ รวมกับอันเก่าก็แบบเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะสร้างแบบอลังการอลังการแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยว part นี้นะคะ พี่ขวัญขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ขวัญด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ